ฤดูการเช็คสิทธิ์โรงพยาบาลมาแล้วนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันในวันที่ 17 กุมภาพันธ์
39 ที่ประสงค์เปลี่ยนสถานพยาบาล สามารถใช้สิทธิ์รับบริการทางการแพทย์จากสถานพยาบาลตามสิทธิ์เดิมได้นะคะ และกรณีที่ผู้ประกันตนที่สิ้นสภาพจากความเป็นผู้ประกันตน สามารถใช้สิทธิ์ต่อไปได้อีก 6 เดือน นับแต่วันที่สิ้นสภาพนะคะ อันนี้นะคะสามารถสอบถามได้เลยนะคะ ที่สายด่วน 1506 บริการให้ 24 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่อยากเปลี่ยนสถานพยาบาลนะคะ หรือแบบย้ายที่ทำงานสถานพยาบาลไกลไปนะคะ อยากมาย้ายอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ ก็ให้เปลี่ยนได้เลยนะคะถึงวันที่ 31 มีนาคม 2566 นี้นะคะ ฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลเปลี่ยนสถานพยาบาลนั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะทางช่องก็มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ